สวัสดีในเดือนแห่งการชวนให้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งลำไส้นะครับ เอ่อ จะขอเล่าเรื่องสองเคสที่มีได้เจอมาแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่ามีคนไข้ที่มาถามว่า เออ เนี่ยพี่สาวเนี่ยเพิ่งเจอมะเร็งลำไส้ เออ ทำไมที่ทำไมถึงเป็นได้ ทั้งที่ก็ตรวจเช็คอัพกันมาตลอดนะครับ ก็ไปดูข้อมูลละเอียดก็พบว่าสิ่งที่ตรวจเนี่ยนะฮะไม่ได้ตรวจด้วยวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ที่มาตรฐาน ซึ่งก็คือไม่ได้ตรวจอุจจาระทุกปี หรือว่าไม่ได้ทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับ เพื่อตัดติ่งเนื้อก่อนจะเป็นมะเร็งลำไส้นะครับ วิธีที่เขาได้ตรวจเนี่ยนะฮะก็ในสองท่านเนี่ยท่านหนึ่งก็คือได้ตรวจเลือดนะครับ ดูค่าสารก่อมะเร็งทุกปีด้วยซ้ำแต่ว่าก็ไม่ได้สามารถจะตรวจเช็คได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยครับในคำแนะนำมาตรฐานเนี่ยนะฮะวิธีการตรวจมาตรฐานที่เพียงพอเนี่ยนอกจากสองวิธีที่บอกไปแล้วเนี่ยถ้าจะเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็เป็นการจะไปดูลำไส้นะฮะคือดูลำไส้โดยการทำ ซี ที สแกนแบบที่ไม่ต้องส่องกล้องนะครับเรียกว่า ซี ที โคโลโนกราฟี ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นการเอ็กซเรย์เหมือนเข้าเครื่อง ซี ที แล้วก็ต้องกินยาถ่ายแล้วก็มียาคล้ายๆกับการเตรียมลำไส้ก่อนจะส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ต่างกับวิธีการส่องกล้องมากนักในปัจจุบันเนี่ยความนิยมลดลงมากเพราะว่าวิธีนั้นเนี่ยได้แต่มองอย่างเดียวคือเห็นแต่ว่าไม่สามารถจะเข้าไปทำการรักษาได้นะครับถ้าเกิดเป็นวิธีการเช็คมะเร็งลำไส้ที่ดีที่สุดก็คือส่องกล้องลำไส้ใหญ่เอากล้องเข้าไปนะฮะไปดูว่ามีติ่งเนื้อก่อนจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าแล้วก็ตัดออกพอตัดออกเสร็จความเสี่ยงก็จะลดลงนะครับสิ่งที่เรียกว่าก้อนเนื้อก่อนจะกลายเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยนะครับในเวลาประมาณยี่สิบปีเนี่ยนะฮะ ประมาณ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยก็จะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บางชนิดเนี่ยกลายเป็นมะเร็งได้เร็วถึงขนาดสี่ปีหรือเจ็ดปีกลายเป็นมะเร็งได้ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นตัวที่ขนาดใหญ่เป็นพิเศษหรือว่ามีเซลล์ผิดปกติเป็นพิเศษนะครับซึ่งถ้าเกิดทำการส่องกล้องแล้วได้ตัดชิ้นเนื้อออกมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะพบแล้วก็บอกได้ว่าเป็นชนิดที่เสี่ยงพิเศษนะหรือเปล่าในส่วนของท่านที่ไม่สามารถจะเบิกประกันได้หรือว่าเอ่อเรื่องสิทธิ์มีประเด็นไม่สามารถจะส่องกล้องทางเดินอาหารได้นะครับวิธีที่รองลงมาคือการตรวจอุจจาระซึ่งแน่นอนการตรวจอุจจาระก็เหมือนกับจะแค่ดูอย่างเดียวเนาะนะครับไม่ได้สามารถจะตัดติ่งเนื้อได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราถือว่าเป็นวิธีการยังเป็นมาตรฐานอยู่ยังดีพออยู่นะครับเพราะว่ามันสามารถจะพบว่ามันมีเลือดแฝงออกมานะฮะถ้าเกิดเราตรวจทุกปีเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะเจอมะเร็งเนี่ยก่อนที่จะลุกลามได้เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าถามว่ามันดีสู้การส่องกล้องได้ไหมมันด้อยกว่าแต่ว่ามันเพียงพอครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่อยากจะเน้นนะฮะให้ ทั้งคนไข้ผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็ได้ตรวจคัดกรองแล้วนะครับแต่พอถามดูว่าพี่น้องได้ตรวจหรือยังญาติๆที่อายุเกินสี่สิบห้าปีหรือห้าสิบปีในบ้านได้ตรวจหรือยังนะครับก็พบว่ามีอัตราการตรวจเนี่ยที่ต่ำกว่าครึ่งนะครับตรงนี้ก็น่าเสียดายผมใช้คำว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องตรวจได้ไหมฮะเรียกอย่างนั้นเลยนะครับ มันเป็นสิทธิ์ที่คนไทยทุกคนสามารถไปตรวจฟรีได้นะฮะ ไปขอตรวจที่โรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์ได้นะครับ แน่นอนฮะหมอหรือพยาบาลหลายๆท่านก็อาจจะมีข้อจำกัดนะครับ ที่ไม่ได้อยากไม่ได้สามารถจะ ถ้าเกิดเขาติดป้ายประกาศนะฮะ หน้าโรงพยาบาลเลยนะฮะ โอ้ยทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับ โรงพยาบาลของเรา ถ้าท่านมีสิทธิ์กับเรานะครับ สามารถตรวจคัดกรองนะฮะ ได้ครบถ้วนนะครับ เออ มันไม่ได้มีแค่มะเร็งลำไส้อย่างเดียวสิครับ ภาระงานมันจะไม่พอ คนก็ไม่พอ งบประมาณเอง การเบิกจ่ายเองก็ไม่ง่ายนะครับ แล้วมะเร็งที่ต้องเช็คเนี่ยมันไม่ได้มีแค่มะเร็งลำไส้ ยังมีมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงอีกนะครับ ในส่วนของปอดเนี่ย เอ็กซเรย์ปอดก็ยังอยู่ในสิทธิ์ด้วยนะครับ นะ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องของการเช็คมะเร็งปอดถ้าจะคัดกรองเนี่ย เอ็กซเรย์อาจจะไม่พอก็ต้องเป็น ซี ที สแกนเหมือนกัน กลับมาที่มะเร็งลำไส้นะฮะ แล้วก็มะเร็งทางเดินอาหารอื่น ต้องเรียนว่าผมว่าการที่เรามีได้พูดคุยนะครับกับญาติเราว่า เอ้ย เราได้ตรวจแล้วนะ เนี่ยเรามาตรวจกับคุณหมอ นะ จะเป็น จะเป็นได้ตรวจอุจจาระทุกปีก็ตามนะครับ ได้ส่องกล้องทุกไม่กี่ปีก็ตามเนี่ยนะครับผม ตรงนั้นเนี่ยแล้วก็เจอถ้าส่องกล้องแล้วนะฮะ ได้ตัดติ่งเนื้อ ติ่งเนื้อนั้นมีความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ไหมเนี่ย อันนั้นมีผลมากๆเลยที่น่าจะเล่าให้เล่าสู่กันฟังนะฮะ ในบรรดาครอบครัวเพื่อจะเพิ่มอัตราการเข้าถึงการคัดกรองนี้นะครับ มีข้อมูลอย่างชัดเจนนะฮะที่อเมริกานะครับ แล้วก็เริ่มต้นจากอเมริกานะฮะที่阿拉สกานะครับ ในส่วนของที่เขาไม่สามารถจะส่องกล้องได้เยอะนักนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินแดนที่ห่างไกลเนาะ เขาก็เก็บข้อมูลดูพบว่าถ้าเกิดได้ตรวจอุจจาระทุกปีเนี่ยนะครับ อัตราที่เจอมะเร็งในระยะที่ผ่าตัดได้เนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างจะสูง แล้วก็ในการติดตามไปแล้วเนี่ยพบว่าอัตราการเสียชีวิตของกลุ่มคนที่ได้รับการตรวจอุจจาระทุกปีนะครับ ก็ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้คัดกรองไม่ได้ตรวจนะครับ แน่นอนครับข้อมูลแบบนี้เองของการส่องกล้องนะฮะยิ่งทำให้อายุยืนได้ชัดเจนแล้วก็ดีกว่าอีกนะครับ แต่ว่าก็ใช้คำว่าทำสิ่งที่ work กับเรานะครับ ส่วนท่านไหนที่ฟังแล้วนะครับ รู้สึกว่า เออ ฉันมีแนวคิดนะฮะว่า เออ จะตายก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดมันจะเป็นมะเร็งก็ ก็เป็นไปตามยถากรรมนะ เออ รับได้นะ ไม่อยากตรวจอะ กลัวรู้แล้วทำใจไม่ได้ หรือว่าต่อให้เจอมะเร็งระยะแรกนะฮะ ผ่าตัดไปแล้วโอกาสหายขาดนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอกาสอยู่ได้อีก ห้า ปีเนี่ย ตัวเลขที่ต่างกันระหว่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับอยู่รอดที่ ห้า ปีเหลือแค่อาจจะ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวินิจฉัยแล้วเนี่ยนะครับ เออ ตรงนั้นเนี่ยนะครับ แล้วเลือกเลือกฟังขนาดนั้นแล้ว ยังเลือกจะไม่คัดกรอง ไม่ตรวจเช็คเนี่ย อันนั้นเราก็ถือว่า อ่ะ ก็เข้าใจได้ อาจจะเป็นความกลัวนะครับ ถ้าเป็นญาติเรา ญาติผมเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าเราก็จะคุยรอบที่สอง รอบที่สาม รอบที่สี่นะครับ เพื่อให้โอกาสเขาในการเข้ามาได้รับการตรวจนะฮะ เพราะว่าการเช็คมะเร็งนะฮะ ทำให้พบได้ตั้งแต่ระยะต้น หรือก่อนจะเป็นมะเร็งและได้รักษา ข้อมูลชัดเจนว่าทำให้อัตราการอยู่รอดนะฮะ อายุขัยเนี่ยยืนยาวขึ้นอย่างชัดเจนจริงๆ